สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้ทุกคนเห็นในตัวของเอกสารแล้วใช่ไหม
ก็จริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยพี่ตั้งใจจะเอามาเป็นแนวทางเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นข้อสอบจริงหรืออะไรทั้งสิ้นเนาะก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยลองนำโจทย์ลักษณะเนี้ยไปประยุกต์ใช้กับทักษะการเขียนเรียงความนะก็เหล่าที่ทุกคน
ทราบเป็นดีว่าในการสอบเขียนเรียงความของการสอบ
วิชาเฉพาะสังคมสงเคราะห์หรือ
ในการที่จะเรียนต่อใน
ปริญญาตรีเนี่ยสิ่งที่ทุกคน
ต้องรู้แล้วก็ต้องนำมาใช้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับในหัวข้อที่พี่เคยอธิบายกับพวกคุณไป
ก่อนหน้านะครับถ้าจำกันได้
หลายคนคงทราบดีว่าในการสอบวิ
ชาเฉพาะของธรรมศาสตร์
เองเนี่ยโดยมากแล้วมันจะเป็นข้อสอบที่มีความผสมผสานทั้งในส่วน
ของปรนัยและข้อสอบที่เป็นข้อเขียนเรียงความซึ่งเวลาเราทำ
ข้อสอบเนี่ยสิ่งที่พี่ขอแนะนำก็คือว่าเป็นไปได้
อยากให้คุณโฟกัสเรื่องของเวลาแล้วก็บริหารความรู้ไปพร้อมๆกันเพราะสิ่งที่เรานำมาใช้ในการสอบเนี่ยโดยปกติ
แล้วอ่ะมันจะเป็น
คำถามที่เป็นการเจาะลึกก็ได้หรือเป็นการถามคำถามที่แบบเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันก็ได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในกระบวนการการศึกษาเนี่ยมันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนกันที่
เวลาเรานำมาใช้
เราก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ซึ่งอันนี้ทุกคนคงรู้ว่าในปัจจุบันนี้อย่างคณะนิติเนี่ยจะเน้นเรื่องของการทำข้อสอบปรนัยใช่ไหม
ถ้าอย่างรัฐศาสตร์กับสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็ยังพอมีเรื่องของ
การสอบข้อเขียนแต่ที่ก็ไม่ได้เป็น
การฟันธงนะว่าในปีที่จะถึงเนี่ยคุณจะต้องเจอข้อสอบแบบนี้หรือเปล่าหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ
จากประสบการณ์ของพี่และการที่ติดตามมาหลายๆ
ปีพี่ก็เลย
จะชวนตั้งคำถาม
ในการที่เราจะมาฝึกโจทย์ข้อเขียนกันซึ่งอันนี้
บอกก่อนนะว่าไม่ใช่ข้อสอบจริงอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ
ก็คือเป็นข้อสอบที่พี่จำลองขึ้นมาแล้วอยากให้คุณลองคิดวิเคราะห์แล้วก็ไปต่อยอดกันเอาเองซึ่งอันนี้มันก็เป็นกระบวนการทักษะในการทำข้อสอบแบบหนึ่งที่พวกคุณอาจจะ
เคยเรียนกันมาอยู่แล้วในชั้นมัธยม
เนาะอัน
นี้ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีซึ่งแน่นอนสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับในสำหรับการสอบพวกนี้คืออะไรอย่างแรกควรอ่านข้อความก่อน ควรอ่านข้อความก็คือว่าคุณอ่านข้อความนี้แล้วยังไงบ้าง 1. สรุปภาพรวม 2. แยกประเด็น ซึ่งประเด็นนี้มันก็จะมีทั้งตัว support แล้วก็ตัว conflict นะครับก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นพอเราเห็นองค์ประกอบพวกนี้เราจะเห็นในเรื่องของ point แล้วก็ idea ที่เวลาเราจะเขียนน่ะเราจะสามารถที่จะดึงความรู้ทั้ง ภายใน และภายนอก ซึ่งถ้าเป็นภายในมันก็คือใน scope ถูกไหม ถ้าภายนอกเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็น outside หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความรู้รอบตัวก็ดันได้เลย อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เวลาเรานำมาใช้เนี่ยเราสามารถนำมา
ประยุกต์ใช้ได้ ซึ่ง
หัวใจสำคัญของการทำข้อสอบเขียนเรียงความพวกนี้เราอ่านข้อความก่อน พออ่านข้อความเสร็จปุ๊บ เราต้องดูว่าไอ้คำถามเนี้ย ที่เราเขียนมาเนี่ย พอยต์สำคัญของคำถามมีกี่คำถามแล้วมีอะไรบ้าง หน้าที่ของคุณคุณเห็นว่าจากในคำถามเนี้ย สิ่งที่มันวัดได้ก็คือคุณคิดเห็นอย่างไรอันนี้คือคำถามที่หนึ่ง แล้วคำถามที่สองก็คือว่า มาตรการ อันนี้มันเป็นคำถามสองคำถามหลักที่เวลาเราอธิบายมีอะไรบ้างแต่มันจะมีในตัวขององค์ประกอบร่วมในการที่เราจะต้องเชื่อมโยงเช่นเราบอกว่า คุณเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่เพราะอะไรและไอ้เพราะอะไร
เนี่ยเรามีสาเหตุอะไรบ้าง อันเนี้ย
มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่าคำถามเนี่ยมันอาจจะเป็นคำถาม point ประมาณ2คำถามใหญ่หรือ3
คำถามใหญ่แต่มันจะมีรายละเอียดปลีก
ย่อยที่เวลาเราเชื่อมโยงเราต้องเชื่อมโยงให้เป็น ซึ่งตรงเนี้ย เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นคำถามแสดงความคิดเห็น หน้าที่ของคุณคืออะไรครับ คือคุณต้องแสดงความเห็นก็คือ my opinion แต่ my opinion ของเราจะต้องมีกรอบหลักก็คือเหตุผล องค์ประกอบ ที่มันจะต้องสมเหตุ และเป็นความจริงนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเวลาเราเขียนข้อสอบเรียงความเนี่ย ต่อให้คุณบอกว่าเฮ้ยเราเขียนแบบแสดงความเห็นได้มัน free choice ใช่ไหมมัน freedom of your decision แต่เวลาเรานำมาใช้ในการสอบอ่ะเราก็ต้องตอบอย่างเป็นรูปธรรมและเป็นระบบที่สุดนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเขียนแบบสัพเพเหระสุดท้ายคุณจับประเด็นไม่ได้คุณจับใจความไม่ได้ท้ายก็จบ อ่ะพอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บ เราอ่านข้อความเรานึกถึงอะไรบ้างเราลองมาดูกันนิดนึง พอเราอ่านข้อความเนี้ย เรานึกถึงอะไรเรารู้ว่ารัฐออกมาตรการการช่วยเหลือซึ่ง keyword สำคัญของเรื่องนี้คือโครงการคนละครึ่ง เราต้องรู้ให้ได้ว่า คนละครึ่งคืออะไร คนละครึ่งคือ target อะไร และ ใคร ได้ไม่ได้ รวมถึงกลไก กับ การจัดการว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีทั้งในเรื่องของอะไร วงเงิน ระยะเวลา แล้วก็ผล ที่ควรจะเป็น ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ อันนี้คือวิธีในการวิเคราะห์ คือถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าไอเนี้ยมันคืออะไร แล้วข้อความเนี้ยคุณคิดว่ามันจริงหรือเปล่า อันนี้มันเป็นหน้าที่ของคุณละ ที่เวลาคุณเชื่อมโยงจากองค์ประกอบความรู้อะเราก็ไปเชื่อมโยงกับทฤษฎีแล้วก็องค์ประกอบเรื่องของ ความรู้แล้วก็ตัวอย่างที่พวกคุณอาจจะคุ้นเคย หรือเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นคำตอบนะ แต่ในคำตอบนั้นอาจจะเป็นคำตอบที่ตายตัวหรือไม่ตายตัวก็ยังได้เลย ดังนั้นสิ่งที่เวลาเราใช้ในคำตอบลักษณะเนี้ย เราก็อาจจะเปิดกว้าง แต่ในการเปิดกว้างก็ขอให้ทุกคนกลับไปคิดด้วยว่า ถ้าเป็นคำถามเนี้ยสิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบคือคำว่าความเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างฉับพลัน ถ้าคำว่าความเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเนี่ยเราอาจจะนึกถึงสถานการณ์ใกล้ตัวอย่างโควิด -19 หรือในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจก็คือวิกฤตเศรษฐกิจ ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยก็คืออาจจะเห็นตั้งแต่เงินเฟ้อใช่ไหมในเรื่องของภาวะ เงียบเหงาขอใช้คำว่าเงียบเหงาก็แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นในเรื่องของกำลังซื้อใช่ไหม ซึ่งเกิดจากรายได้และ รายจ่าย นะครับ ที่กำลังซื้อที่เราพิจารณามันลดลง พอมันลดลงปุ๊บ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่ารัฐให้การสนับสนุนทั้งในส่วนของผู้ประกอบการและในส่วนของผู้บริโภค อันนี้เราก็อาจจะเริ่มเห็นว่าความรู้ที่เราเอามาใช้ก็ไม่ได้เพียงการใช้แค่ความรู้ด้านสังคมสงเคราะห์หรือการใช้ความรู้สึกความคิดเห็นละ เราอาจจะใช้ในมุมมองเศรษฐศาสตร์ เราอาจจะใช้ในมุมมองของสิทธิและเสรีภาพ หรือบริบทที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ เราลองมาดูกันเนาะว่าถ้าสมมุติว่าพี่จะเขียนลักษณะนี้เราจะตอบยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ ให้คำแนะนำไปแล้วเนาะว่าเวลาเราเขียนเราเขียนยังไงเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันโอเคไม่เป็นไร พอเรามาเห็นตรงนี้ปุ๊บ เวลาเขียนเนี่ย ส่วนแรกจำไว้นะ ส่วนแรกเนี่ยมันคือ introduct introduct เนี่ยเหมือนเป็นการเกริ่น หรืออาจจะเป็น main idea เลยก็ได้ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าในสิ่งที่พวกคุณอยากจะนำเสนอคุณจะนำเสนอในมุมมองไหนนะครับ การนำเสนอในแต่ละมุมมองนะมันก็มีผลต่อการตัดสินใจเหมือนกันว่า เวลาเราจะเชื่อมโยงประเด็น หรือจะเอาอะไรมาเป็นส่วนประกอบเพิ่มเนี่ย เราจะใช้อะไรมาเป็นบรรทัดฐานในการที่เราจะเขียน เช่น สมมุติว่าเราบอกเรื่องของความเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเนี่ย เราอาจจะเห็นในเรื่องของการเกิดโรคระบาดใช่ไหมพอเราเกิดโรคระบาดปุ๊บถามว่า สิ่งที่เราจะต้องบอกให้ได้คือเอฟเฟก และในเรื่องของการรับมือ ที่เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้เรารู้ว่าการรับมือเนี่ยมันเกิดจากปัญหาและแนวทางในแต่ละรูปแบบ ที่เวลาเรานำมาใช้อะเราก็นำมาใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมก็ได้ หรือเป็นนามธรรมก็แล้วแต่ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องอธิบายในระดับหนึ่ง พอเรามาอธิบายในระดับหนึ่งบางครั้งเวลาเกริ่นนำมันอาจจะมีภาคต่ออีกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติว่าเกริ่นมากเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้สมมุติว่าเราบอกว่าเป็นรอยต่อเราจะเห็นว่าที่เขียนว่าก่อนหน้าที่มีการแพร่ระบาดหมายความว่ามันอาจจะโยงไปถึงนโยบายของรัฐโอเคพอเราพูดถึงนโยบายของรัฐสิ่งหนึ่งที่พี่อาจจะนึกขึ้นได้คือคำว่าประชารัฐขึ้นมา ซึ่งถามว่าประชารัฐเนี่ยมันเป็นแนวทางประชานิยมแบบหนึ่งใช่ไหมหรืออาจจะเป็นนโยบายของรัฐบาลที่มีเรื่องของการสนับสนุนในแต่ละด้านซึ่งตรงนี้คุณก็ต้องไปดูว่าที่มาที่ไปของคำว่าประชารัฐเนี่ยเกิดจากอะไร พอเรานึกถึงคำนี้เราก็มาดูว่าสิ่งที่เราอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้มีอะไรบ้างเนาะเช่นยกตัวอย่างอย่างโครงการก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีคนละครึ่งก็คือชิมช็อปใช้แล้วก็คนละครึ่งอันนี้อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะบอกว่ามันการสนับสนุนจากฐานเสียงหรือประชานิยมก็ได้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของนโยบายของพรรคการเมืองที่นำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็ได้ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องไปดูข้อมูลเนาะซึ่งถามว่าถ้าเวลาสอบจริงๆอ่ะเราคงไม่มีเวลามานั่งแบบค้นข้อมูลใช่ไหมแต่ เราก็อาจจะเอาสิ่งที่เรารู้และคิดว่ามันใช่มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถตอบได้แล้วเราก็เขียนไป พอเราเขียนพรรณนาอธิบายไประดับหนึ่งเราต้องเริ่มเขียน keyword สำคัญแล้วว่าเวลาเราจะพูดถึงคำว่าคนละครึ่งเนี่ยกลุ่มเป้าหมายมีใครบ้างอย่างแรกแอปพลิเคชันเป๋าตัง อันที่สองเราพูดถึงผู้ประกอบการและในตัวของผู้บริโภคเรารู้ว่า Key Point ของ Target เนี่ยมีอยู่2กลุ่มบนพื้นฐานแพลตฟอร์มก็คือเป๋าตังใช่ไหมแล้วก็บัตรสวัสดิการของรัฐอ่ะเอาอีกอันหนึ่งเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราก็ต้องกลับมาคิดด้วยว่าอ่ะ พอเราบอกว่าเรามีโครงการคนละครึ่งเนี่ย องค์ประกอบของมันมีอะไรแล้วเวลาเรามาเชื่อมโยงอ่ะมันเห็นแล้วใช่ไหมเวลามันเชื่อมโยงเนี่ยเราเชื่อมโยงด้านสังคมสงเคราะห์เรารู้ว่ามันคือการช่วยเหลือหรือการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้น ถามว่า ในการบรรเทาทุกข์เนี่ยอันเนี้ยเป็นลักษณะที่เป็นแบบเก็บตกหรือเป็นระดับแบบทั่วไปก็คือเป็นระดับนโยบายอันนี้เราอาจจะไม่ต้องไปรู้เชิงลึกก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ซีเรียสตรงไหนตรงนั้นมากแต่ถามว่าในการช่วยเหลือเนี่ยมันช่วยเหลือในเรื่องของอะไรอันนี้ทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องรู้ว่าอ่ะโครงการคนละครึ่งเนี่ยเป็นการช่วยเรื่องเกี่ยวกับค่าครองชีพนะเกี่ยวกับการบริโภคสินค้าและบริการอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นการโฟกัสไปที่กลุ่มรายย่อย ผู้ประกอบการในที่นี้คือรายย่อยไม่ใช่เชนขนาดใหญ่แต่ว่าถ้ามันจะไปมีความสัมพันธ์ในปัจจุบันถ้าเกิดเราติดตามข่าวในปัจจุบันเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของแพลตฟอร์ม Delivery ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ก็เป็นภาคเอกชนที่เป็น chain บ้างแต่ กลุ่มเป้าหมายสำคัญของโครงการคนละครึ่งก็คือยังเป็นในเรื่องของผู้ค้ารายย่อยเหมือนเดิมถูกไหมแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในเข้าร่วมโครงการนั้นๆถูกไหมครับพอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บถามว่าเวลาเรารู้ข้อมูลเนี่ยอะไรที่เราใส่ได้เราใส่อย่างเช่นวงเงินในเรื่องของการดูเรื่องของต้นทุนและโอกาสที่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะพรรณนารายละเอียดเป็นระดับหนึ่งแต่เราต้องมีข้อคิดเห็นว่าเราเห็นด้วยหรือไม่บางคนอาจจะพูดตรงๆเลยว่าเห็นด้วยบางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นด้วยก็ได้หรือบางคนอาจจะเห็นด้วยแต่มีนัยยะก็คือการให้ข้อสังเกตแต่ให้เราระมัดระวังว่าการให้ข้อสังเกตนั้นอาจจะเป็นคำถามในเชิงความท้าทาย และในเรื่องของสิ่งที่จะเป็น next to ก็คือสิ่งที่มันจะตามมาในแต่ละเรื่องเช่นในเรื่องของปัญหาในเรื่องของแนวทางในเรื่องของการต่อยอดแบบสิ่งที่มันจะเป็นเฟสต่อไปในอนาคตซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครรู้หรือใครเข้าใจตรงนั้นก็อาจจะเขียนได้ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดกติกาแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะพูดตรงๆนะครับ เราจะพูดตรงๆในรายละเอียดนั้นนะว่าเฮ้ยฉันเห็นด้วยกับเหตุนโยบายนี้หรือฉันไม่เห็นด้วยกับข้อความในคำถามนี้เราก็ต้องบอกให้ได้ว่า ถ้าเราไม่เห็นด้วยเราไม่เห็นด้วยเพราะอะไร แล้วถ้าสมมติเราจะนำเสนอเราจะนำเสนออะไรอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะตั้งคำถามก็ได้หรือในบางครั้งเราเองอาจจะบอกว่าเราเห็นด้วยแต่เราต้องการอะไรเพิ่ม ก็ยังได้เลย ซึ่งตรงนี้มันเป็นการแสดงออกซึ่งมุมมองความคิดจากประสบการณ์ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนของผู้ปกครองนะครับก็อาจจะเข้าร่วมโครงการนี้ก็ได้ไม่ว่าจะในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการหรือในฐานะที่เป็นผู้บริโภค อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เวลาเราเขียนอธิบายเนี่ยเราก็อาจจะอธิบายได้แต่อาจจะไม่ต้องอธิบายในเชิงทฤษฎีลึกแบบที่พี่เขียนก็ได้นะแต่ให้ระมัดระวังว่าเวลาเราจะใช้อะไรพวกนี้ก็เขียนให้มันถูกนะครับ ถามว่า แล้วสมมุติเวลาความรู้อะพี่เอาความรู้อะไรมาเขียนสิ่งที่มันจะช่วยได้จำไว้วิชาสังคมช่วยได้ คือถ้าสมมติว่าบางทีเราอาจจะนึกไม่ออกใช่ไหมมันจะเป็นในเรื่องของการเฮลกับการคิดต่อว่าสองอันเนี้ยเวลาเรานำมาใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็นำมาจับประเด็นเรารู้อะไรบ้างเช่นสิทธิขั้นพื้นฐานในเรื่องของโครงการในเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคมภายใต้เงื่อนไขต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของข้อกฎหมายทั้งในแง่ของการประกอบกิจการในเรื่องของ ฐานรายได้ของผู้บริโภคซึ่งมันจะต้องเข้าเกณฑ์กับโครงการที่เกี่ยวข้องถูกไหมครับซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของข้อมูลทั่วไปแต่ถ้าเรามามองในเรื่องของการแก้ปัญหาล่ะเราอาจจะสนใจเรื่องของเงินฝืดหรือเงินเฟ้อก็ได้แต่ในกรณีนี้พี่ขอพูดเป็นเรื่องของเงินฝืดละกันเพราะว่าการมีโครงการนี้มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเวลาหนึ่งถูกไหมซึ่งถามว่าในการกระตุ้นเนี่ยมันเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับทั้งสองฝ่ายทั้งเรื่องของผู้ผลิตเองที่เราจะต้องสร้าง motivation และก็การที่เราจะต้องยอมรับเข้าในนั้นเข้าในโครงการแต่มันจะมีข้อกำหนดว่าเราต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ถูกไหมส่วนผู้บริโภคเองก็อาจจะได้รับเงินมาแต่เราก็ต้องพึ่งพาตัวเองในระดับหนึ่งซึ่งตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณพอใจที่จะเข้าร่วมหรือเปล่าและเข้าเกณฑ์ตามเงื่อนไขของ ที่กระทรวงระบุไหมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจจะดูได้แต่ถ้าเรามองในเงินเฟ้อเนี่ยเราอาจจะมองต่อไปอีกว่าการเข้าถึงสินค้าและบริการคือเอาง่ายๆคือว่ารายได้เท่าเดิมแต่ว่าคุณซื้อของได้น้อยลงอ่ะ การที่รัฐเข้ามาช่วยเนี่ยมันอาจจะเป็นการช่วยในเรื่องของค่าครองชีพในระยะเวลาหนึ่งแต่ถามว่าถ้าเรามองในระยะยาวในงานสังคมสงเคราะห์มันเป็นการช่วยตลอดไปได้ไหมมันก็คงไม่ได้ถูกไหมครับมันก็ต้องหาวิธีที่มันสมเหตุสมผลในการที่จะจัดระเบียบแล้วก็เอามาบูรณาการให้มันเกิดเป็นรูปธรรมที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ถูกไหมครับ อันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เวลาเราดูเราเองก็ต้องดูไปพร้อมๆกันแต่ในการดูไปพร้อมๆกันนั้นเวลาเรานำมาใช้ในมิติของความรู้สังคมสงเคราะห์เราเองก็อาจจะนำไปเรื่องของนโยบายของรัฐในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจของภาคเอกชนในเรื่องของการจับมือร่วมกันอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็น collaboration ใช่ไหมมันก็เอามาใช้ได้ในการที่เราจะดูว่านโยบายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งกับสิ่งที่เราจะต้องมองไปในระยะยาวอ่ะเรามองตรงไหนใช่ไหมแล้วเรื่องของการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขอันนี้ถามว่าถ้าพูดถึงการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขเนี่ยอันนี้พี่มองในเรื่องของอะไร สำหรับพี่นะอันนี้โดยส่วนตัวนะพี่มองในเรื่องของ สิทธิ์ และเงื่อนไขของการเข้าร่วมโครงการซึ่งอันเนี้ยถ้าเราสังเกตว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยมันอาจจะเปิดกว้างหน่อยนะ คือเป็นการเปิดกว้างในระดับหนึ่งแต่ถามว่าถ้าเรามองในลักษณะที่เป็น long term ล่ะ long term เรามองยังไงแล้วถ้าเรามองในลักษณะที่เป็น short term เนี่ยมันคือการแก้ไขในลักษณะที่เป็นการเยียวยาหรือเปล่าหรือเป็นการกระตุ้นกันแน่อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูเพราะว่าเวลาเรามองในเรื่องของระยะยาวเนี่ยเราเองก็ต้องมองในเรื่องของปัจจัยและความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นว่าในปัจจัยและความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละรูปแบบเนี่ย การเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขมันก็ต้องมีคนที่โดนเหลื่อมล้ำสิ หรืออาจจะถูกกินเรียบอันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเองก็ต้องตั้งคำถามเนาะว่าในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเองบทบาทสำคัญคืออะไรและในฐานะผู้ผลิตเราจะมีการรับมือกับภาวะความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหรือความไร้เสถียรภาพหรือความไม่แน่นอนของตัวผู้บริโภคหรือในหน่วยเศรษฐกิจอื่นๆหรือไม่อันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งรวมถึงถ้าเราพูดตรงตัวหน่อยก็คือการสงเคราะห์การสงเคราะห์เนี่ยสำหรับพี่พี่มองว่ามันเหมือนเป็นการ บำบัดทุกข์ หรือเปิดโอกาสก็ได้ เพื่อให้เขาสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ในระดับหนึ่งแต่ในการลืมตาอ้าปากได้นั้นก็ไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่มันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องกลับมาคิดร่วมกันว่าถ้าเราจะนำเสนอหรือเราจะให้มุมมองกับเรื่องนี้เราจะให้มุมมองกับตรงไหนและเราจะให้เพราะอะไร พร้อมกับแนวทางประชานิยมหรืออะไรพวกนี้อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่มันเป็นปัจจัยที่ร่วมกับวิชาสังคมก็ได้ นะครับซึ่งเวลาเราเขียนเรียงความเนี่ยจำไว้ว่าเวลาเราฝึกเขียนเนี่ยพยายามวิเคราะห์ให้เป็นคือพยายามดูว่าความเข้าใจพื้นฐานและตรรกะที่เราจะนำเสนอเนี่ยเราจะนำเสนอในมุมไหนด้วยเหตุผลอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องไปดูร่วมกันเนาะก็ลองไปฝึกทำเนาะอาจจะเขียนไม่เหมือนกันก็ไม่ว่ากันเพราะว่า มุมมองความรู้ประสบการณ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับการเข้าคณะนี้เนาะถ้าใครสนใจคอร์สออนไลน์สำหรับสังคมสงเคราะห์จะมี2ทางเลือกก็คือไปสมัครในเว็บ Boot Up Combine Admission Premium ก็ได้ หรือถ้าอยากได้แบบตลอดชีพก็ค่อยมาคุยกันที่ inbox page นะครับส่วนราคาอันนั้นเดี๋ยวค่อยไปตกลงกันก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ300 บาทแต่แบบเล่มอาจจะมีการเปลี่ยนราคาในอนาคตก็มาสอบถามมาคุยกันหลังไมค์เนาะขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูและถ้าข้อมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาที่นี้ สวัสดีครับ